สวัสดีชาว Infestation Thailand ทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาทำการแกล้งเพื่อนของผมนะ ซึ่งเขายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าเขาจะโดนผมแกล้งนะ
ดิดละ
ใครดิส
เราเรา
นะที่แอบ
มันมันมัน
เงียบ ดูว่าเขาจะไปเกิดไหน ถ้าไม่เกิด ตอนนี้เขาไม่เกิดแถวนู้นนะ ดังที่
ปกติ จะหกโมงอะนะ
สเตอรี่ อ่านี่ฮะบูบูฮะ
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่ามาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้อยู่ตรงไหนบอกมา
ฝั่งนู้นอ่ะที่กูไปแตกอ่ะ
อ๋อ มีคนวิ่งมา โอ้ยหลังเข้า
นะที่
ยังไม่รู้
แอบ
ใช่เราโดนหลังสามหน่อยไงตอนแรกยิงบวกวัดมันอยู่ไม่แตก ถ้าเกิดเราตายนี่เกิดไหนวะ เกิดข้างหลังเราก็ หรือว่าเกิดฝั่งนู้นจำไม่ได้นะอ๋อ เกิดริมน้ำแน่เลย จะได้เต็มมากเลยเต็มนี่เต็มของมึงอะ ไอ้สัตว์ ใช่มันไม่ใช่ พูดแต่ยัง อะไรวะพูดลงพร้อมกันอยู่ซุ่มอยู่แถวนี้ฮะ เกิดสไตล์ไอ้บอกเป็นใครวะ ไม่ชื่อเหมือนไอ้พอเลย ไม่รู้เป็นผมนะ ตรงไหนวะ โอ้ยได้รู้ ฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้ไม่มี มีคนครับ มีคนนะ ไม่เจออะไรวะ ไม่รู้ชะตากรรมมันเองเลย เลยรู้ดีไหม
คนเกิดปล่อยมันปล่อยมันเลย
อย่าให้มันรู้ตัว
โอ้โห จินเดเดเด
เอฟ พี ดี อยู่ตรงไหนวะ
เอ วี ดี อยู่บ้านแดงหนึ่งอ่ะมาแล้วน่ะ
เอาวะเอาวะวิ่งตามกันแล้ว วิ่งเฮ้ยติดติดหลังคา
อุ้ยหลังเข้าแตกเลย ใครยิงวะ เฮ้ยบู้หลังหลังมาบู้
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหเฮ้ยอะไรวะมันรูดเร็วจังวะหายเลย ลงไป
ร่วงครับ
รูดเร็วเกินไป
แรงคน โอ้ยระเบิดปืนด้วย ลงครับที่เดิม เปิดแล้วแล้วเดี๋ยวเอาปืนมาดิไม่เลยเซ็งเลย แม่งเหยื่อไม่ได้ไปสังหารมันทิ้งเลย เอาเอามือ ตั้งตั้งตั้ง อุ้ยอย่าไปเกี่ยว หัวร้อนเกมมิ่งเลย
ตอนนี้บู้ใหญ่บู้ ไอ้ตัวนั้นแตกยังที่ยิงหลังหลังบ้าน อยู่ไหน
ที่เดิมเลย
ที่เดิมคือหินดักควายหรือว่าข้างบนเขา
เห็นนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งฮะ
บนเขาบนเขา
คนวิ่งเข้ามาโอ้ยเนี่ยเห็นแล้ว เอ็ม พี ดี อยู่ป่าสามจี
เดี๋ยว
เอ็ม พี ดี แล้ว
ใจเย็นรอผู้เกิดกัน
พวกมันเลยนะอยู่ป่าสามจีเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้ว
แน่ฮะ
เกลียดสไตล์เอฟเลยแม่ง
ไปครับกลับที่เดิม โอ้ สบายสบาย เจ็บเยอะหน่อย หนีครับหนี เราไปที่เดิม ตรงนี้ปลอดภัยฮะ เราแกล้งมันต่อเราแกล้งมันโอ้ตีแม็ก เด็ดเลย
ได้ครับพูด
อันนี้สามกระบอก อิ่มครับ อ่ะแอบไว้โอ้โอ้จิกอะจิก
ทีซีเหลือห้าร้อยไม่ลงละ อ๋อ
ไม่ลงเลย อ่าอาจจะไม่ลงอ่ะ อิ่มครับอิ่ม ใช้ได้ฮะใช้ได้ เชื่อไหมลงคลิปนี้เสร็จแม่งงอนผมแน่เลย โอ้ บ๊ายบายครับทุกคน โชคดีครับ See you again today จุ๊บจุ๊บอย่าไปแกล้งใครนะเดี๋ยวแม่งโกรธ